สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto garage ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีทางทหารและนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะพามาพูดถึงหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Dongfeng สี่สิบเอ็ด หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ DF41 ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบอาวุธยุทธศาสตร์ที่จีนพัฒนาขึ้นมาเพื่อแสดงศักยภาพด้านการป้องกันประเทศและการถ่วงดุลทางทหารกับมหาอำนาจอื่นๆ Dongfeng สี่สิบเอ็ด หรือ DF41 ถือเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปแบบเชื้อเพลิงแข็งที่มีพิสัยการยิงที่ยาวที่สุดของจีน โดยมีระยะยิงประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ซึ่งทำให้สามารถโจมตีได้แทบทุกพื้นที่ของโลก นี่คือจุดเด่นที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกพูดถึงอย่างมากในแวดวงความมั่นคงระหว่างประเทศ เพราะมันแสดงถึงความสามารถในการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ของจีนที่ก้าวกระโดดอย่างชัดเจน ในด้านเทคโนโลยีการขับเคลื่อน DF41 ใช้ระบบเชื้อเพลิงแข็ง สาม ตอนซึ่งทำให้การยิงมีความรวดเร็วและยืดหยุ่นมากกว่ารุ่นก่อนๆความสามารถนี้ช่วยลดเวลาเตรียมการยิงเมื่อเทียบกับขีปนาวุธที่ใช้เชื้อเพลิงเหลว และยังทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกขึ้น การที่เป็นเชื้อเพลิงแข็งจึงหมายความว่าขีปนาวุธสามารถพร้อมใช้งานในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยไม่ต้องเสียเวลาเตรียมการมากนัก อีกหนึ่งจุดแข็งสำคัญของ DF41 คือความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หลายลูกแบบ MIRV หรือ Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle ซึ่งสามารถติดตั้งหัวรบได้ หกถึงสิบ หัวรบต่อขีปนาวุธหนึ่งลูกหัวรบแต่ละหัวสามารถพุ่งไปยังเป้าหมายที่แตกต่างกันในเวลาเดียวกันทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามยากที่จะสกัดกั้นทั้งหมดได้ นี่ถือเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ DF41 เป็นอาวุธที่ทรงพลังและน่ากังวลอย่างมากสำหรับคู่แข่งทางยุทธศาสตร์ ในด้านโครงสร้างและการออกแบบ DF41 ถูกติดตั้งบนยานพาหนะบรรทุกแบบ สิบหก ล้อทำให้มีความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ต่างๆอย่างยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าพื้นที่ภูเขาหรือเส้นทางห่างไกลจากฐานทัพหลัก การติดตั้งบนรถขนย้ายยังช่วยเพิ่มความสามารถในการพรางตัวและหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากดาวเทียมสอดแนมของคู่แข่ง ซึ่งทำให้การโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ยากต่อการคาดเดามากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบการยิงจากไซโลใต้ดินเพื่อเสริมความปลอดภัยและเพิ่มทางเลือกในการใช้งาน ทำให้ DF41 สามารถยิงได้ทั้งจากยานพาหนะเคลื่อนที่และจากฐานที่มั่นคงบนพื้นดิน ถือว่าเป็นการออกแบบที่ให้ความยืดหยุ่นสูงสุดในการปฏิบัติการจริง ในแง่ของสมรรถนะการบินขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง Mach 25 หรือประมาณ สามหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ทำให้ยากต่อการสกัดกั้นจากระบบป้องกันขีปนาวุธสมัยใหม่อย่าง ที เอช เอ เอ ดี หรือแม้กระทั่งอีจิปต์ของสหรัฐอเมริกาเนื่องจากความเร็วและความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางในระหว่างการบินช่วยเพิ่มความท้าทายให้กับฝ่ายตรงข้าม นอกเหนือจากประสิทธิภาพด้านการโจม ปี DF41 ยังแสดงถึงยุทธศาสตร์ด้านการป้องปรามของจีนที่ต้องการรักษาความสมดุลของอำนาจกับประเทศมหาอำนาจอื่นๆ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร NATO การมีขีปนาวุธที่มีพิสัยยิงครอบคลุมทั่วโลกช่วยให้จีนสามารถยืนยันสถานะการเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการทหารและการป้องกันประเทศที่ไม่มีใครมองข้ามได้ ในปี สองพันยี่สิบห้า DF สี่สิบเอ็ด ยังคงเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีการทดสอบและการปรับปรุงด้านระบบนำวิถีที่ทำให้มีความแม่นยำสูงขึ้น จากข้อมูลหลายแหล่งระบุว่าความคลาดเคลื่อนของจุดตกหรือ ซี อี พี นั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร หรือน้อยกว่าซึ่งถือว่ามีความแม่นยำสูงมากสำหรับอาวุธประเภทขีปนาวุธข้ามทวีป ความแม่นยำนี้ทำให้การโจมตีสามารถสร้างผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพแม้จะใช้หัวรบน้อยกว่าก็ตาม ความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ของ DF41 จึงไม่ได้จำกัดเพียงแค่เรื่องพลังทำลายล้าง แต่ยังรวมไปถึงบทบาทเชิงการเมืองและการทูตที่สำคัญ เพราะการมีขีปนาวุธที่ทรงพลังแบบนี้ทำให้ประเทศคู่แข่งต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเผชิญหน้าทางทหารโดยตรง นี่จึงเป็นการสร้างสมดุลเชิงอำนาจที่ชัดเจนในภูมิรัฐศาสตร์โลก สำหรับสเปคและคุณสมบัติหลักของ DF41 ที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ระยะยิงไกลสุดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ใช้ระบบเชื้อเพลิงแข็ง สาม ตอนสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ MIRV ได้สูงสุดถึง สิบ หัวรบความเร็วสูงสุดประมาณ Mach 25 ระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงติดตั้งได้ทั้งบนรถบรรทุกเคลื่อนที่และฐานยิงใต้ดิน มีความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายและพรางตัวสูง และที่สำคัญคือการออกแบบให้สามารถเจาะทะลุระบบป้องกันขีปนาวุธรุ่นใหม่ๆได้ เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ว่า DF41 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธทั่วไปแต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่แสดงถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการทหารจีนและสะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนสมดุลของพลังอำนาจในระดับโลกอย่างแท้จริง ประเทศที่มีระบบป้องกันตนเองต้องคิดให้รอบคอบเมื่อต้องเผชิญกับความเป็นไปได้ขององค์การใช้งานขีปนาวุธรุ่นนี้ สุดท้ายนี้เพื่อนๆคงได้เห็นแล้วว่า DF41 หรือ Dongfeng สี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า มีทั้งความน่าทึ่งในด้านเทคโนโลยีและความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ที่ส่งผลต่อสมดุลอำนาจโลกโดยตรง ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง BK Auto garage แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ